สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับใน map Squid Game นะครับผม โอ้โหผู้พัฒนาคือไม่รู้ว่าหมดinspiration หรือเปล่านะครับคือแรงบันดาลใจนี่นะดูเลยกล่องเข้ามาเป็นกล่อง Octopus เห็นไหมครับว่าเป็นเกี่ยวกับ Squid Game เลยและตัวเติมก็ Squid Game 2 patch แล้วนะครับผมมารัวๆตัวเติมนี้คือแบบน่าสนใจสุดเลยน่าสนใจมากพี่ว่าติด meta แน่ๆตัวนี้คือทำมาเพื่อขายเลยอะคือต้องซื้อคือบังคับเลยเพราะว่าดูดิ ได้เงิน 2,400 เยอะมากนะครับต่อ wave น่าจะเป็นตัวละครที่ได้เงินต่อ wave เยอะมากนะถ้าไม่ใช่เจ้า Ultimate ใช่ไหม Ultimate Speaker ตัวนั้นอะตัวนี้เยอะกว่าซานต้าเลยนะครับถ้าแบบใช้นี่ก็น่าจะ โอ้โหแล้วแถมมีแบบตัว spawn ด้วยคือแบบตัวเนี้ยพี่ว่าน่าสนใจจัดเลย แล้วก็กล่องก็เกี่ยวกับว่า Squid Game หมดเลยนะแล้วก็มีไอตัวเนี้ยไอตัวแบ็กแมนมาจากไหนไม่รู้คือยัดมาเฉยๆโอเคเดี๋ยวไปเล่นกันหมดเลยพร้อมกับ map ใหม่ด้านหลังนะครับเป็นด่าน Green Light นะ มาถึงนะครับเราก็จะเข้ามาใน map เหมือนแบบว่า Squid Game เนาะด่านแรกเนาะด่านก็ว่าที่ทุกคนเห็นอะไรข้างหลังว่า โอ้ยโอ้ย กูไอ้โกดูเล่เลยดูดิ น้องโกโกวาเฮ้ย เฮ้ยแล้วมันเราตายด้วยเว้ยดูดิเฮ้ยถ้ามันหันมาเราตายด้วยอ่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะเราวางตัวละครไม่ได้เลย เราต้อง skip ก่อนเนาะเราวางตัวละครไม่ได้เลยเงินเราไม่พอมา ใช้เจ้านี้ก่อนเลยเจ้าตัวฟาร์มนะฟาร์มตรงนี้ไป เวลแรกได้เงิน100นะครับค่าวาง250นะครับผมโอเคเป็นตัว spawn เนาะเห็นไหมมัน spawn ออกมา spawn เป็นนี่เลยเจ้าผู้คุม เจ้าผู้คุมแล้ว spawn ไวด้วยนะเห็นปะ ไม่ได้บอกว่า cooldown เท่าไหร่นะครับเขาไม่ได้บอกนะแต่พี่รู้สึกว่า spawn อ้าว <laughs> โดนน้องโกโกวาล่ออีกแล้ว มาโอเค เฮ้ย อ้าวเฮ้ย unit เราหายเฮ้ย ถามจริง เฮ้ย unit หายทุกคนเห็นปะจะบอกนะว่าถ้าน้องยองฮีเขาหันมาเนี่ย เขาจะแบบเซตย่อ unit เรา น้องก็เก๋เลยดูดิ เฮ้ยมันเอาหมดทั้ง wave เลยเหรอถามจริงเฮ้ยแบบนี้ยากนะเนี่ยไอ้ด่านเนี้ย ยังไงเนี่ยแล้วผมไม่มีตังค์ด้วยไงครับ โอเคตังค์วางไม่พอด้วย ปึ๊บ พี่ขอดูอีกทีได้ไหม ปึ๊บ ขอวางก่อนนะ วางอ่ะ ปึ๊บ ขยับ น้องอันนี้ไฟเขียวอยู่อ๋อ Green Light อ๋อคือชื่อ Green Light คือชื่อไฟเขียวใช่ไหมก็คือด่านถ้าไฟเขียวก็คือ โอเคโอเคอ่ะพอเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้ว แล้วเราก็เอ้ยตัวนี้ค่อนข้างเด็ดนะ เลือดนี่เยอะนะครับ10,000กว่า ตัวฟาร์มวางไปรัวๆดูดีว่าเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะพยายามอ๋อแบบนี้ พี่รู้แล้วถ้าคนเล่นในมือถืออาจจะลำบากจะต้องขยายหน้าจอไกลๆแต่ถ้าคนเล่นในคอมพี่บอกเลยว่า easy นะครับถ้าเล่นแบบนี้เราก็สามารถยืนขยายใช่ไหมคนในเล่นในคอมได้เปรียบเห็นปะยืนขยายเราไม่ต้องขยับตัว พอเราไม่ขยับตัวปุ๊บ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม เห็นปะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แต่เดี๋ยวพี่จะลองขยับตัวดูนะว่า unit เราหายหมดไหมเนี่ย หมดทั้งแผงไหม ดูดิ โหแต่มัน spawn ใช้ได้เลยนะเฮ้ยตัวฟาร์ม best farm เลยเนี่ย best farm in Toilet Tower Defense นะครับตัวนี้บอกเลยโอ้โหคุณเฮนติกเอามาแบบว่า pay to win อีกแล้วต้องเติม อยากเก่งต้องเติมครับผมไม่ใช่อยากเก่งต้องขยันนะ โอ้หายหนึ่งตัว อ๋อหายแค่หนึ่งตัว เห็นไหมหายไปหนึ่งตัวเมื่อกี้ตัวนี้พี่มี3ตัวเนาะโอเคนึกว่าหายทั้งหมดคือจะหายตัวล่าสุดที่เราวาง ได้กี่ตัว โอเคได้3ตัวได้3ตัวเท่าซานต้าแต่อัพ ดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องวางตัวตีพี่ว่าตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย เอาไป8เลยการใช้งานนะ คืออัพก็ไม่ค่อยแพงนะเห็นไหมทุกคนอัพไม่แพงนะครับ อัพแบบว่า อยู่ในมาตรฐานของตัวฟาร์มที่ดีตัวหนึ่งเลย ก็คืออย่าไปขยับ โอเคไหมแบบนี้ใครมาเล่นอย่าไปขยับนะ ห้ามขยับ โอเคไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วเดินได้ไม่มีไฟเหลืองเตือนด้วยนะ หรือว่าต้องเปิดเสียงพี่ไม่ได้เล่นเปิดเสียงนะครับเห็นไหมว่าอัพไม่เยอะนะพี่ว่าอัพไม่แพงแต่ได้เงินแบบ ก็ยังไม่ค่อยเยอะนะค่อยๆเรื่อยๆเนาะ แต่ประเด็นดูที่ spawn ดิเลือด200,000เลยนะ ต่อไปนี่คือตัวฟาร์มต่อไปก็เอา ultimate ฟาร์มไปตีไปด้วยเลยไหมแบบแรงๆครับคุณเอนติก ฮะ โอเคเดี๋ยวพี่ขออัพแบบว่าให้เงินมันพอมีสัก1,000ได้ไหม1,000 3ตัวเนาะโอเคพี่จะได้ wave ละ 3,000 แล้วเดี๋ยวไปเล่นตัวใหม่กัน อุ้ยเกือบขยับอุ้ยเมื่อกี้เกือบขยับอุ้ยถ้าเกือบขยับไปน้องยองยีน้องยีเอ้า อ๋อเขาหันมาอยู่เขาคือหันมาอยู่พี่นึกว่าไฟมันหายถึงชิบหายละต้องทำ gate ใหม่อุ้ย ต้องทำ gate ใหม่เลยน้องไม่ทำอย่างนี้กับพี่เนี่ย เอาง่ายๆมองหน้าน้องเขาไว้อะ พี่นึกว่าแค่มันขึ้นตอนไฟแดงเฉยๆคือเอาง่ายๆมันเหมือนในเกมเลยเหมือนในหนังไม่เหมือนในเกม คือถ้าน้องเขาหันมาเราอย่าขยับเห็นไหมเนี่ยไฟหายแต่ไม่ใช่ขยับได้นะ ต้องรอน้องเขาหันไปจ้องหน้าเขาไว้ โคตรเกรียนโคตรเกรียนและโคตรเกย์บอกเลยดูตัวละครสุดเกิน มา ดูตัวมันยิงมันหน่อยเป็นไง ก็เลือดอยู่ที่50,000พี่ว่าไม่เก่งกว่า engineer อีกนะ คือแบบเป็นตัวฟาร์มแล้วก็แบบตัว spawn ด้วยมันคือแบบมันจะเวอร์ไปปะ ดูเวอร์ไปนะมา เอาเป็นตัวง่ายสุดไหมตัวง่ายสุดดีกว่าตรงนี้เนาะระวังกันตรงนี้เลย ไป โอ้โหกัน stun 2ให้พี่หยุด skip ก่อน กัน stun 2คือเป็นตัวละครที่ ไม่มีอะไรเลย ตัวง่ายสุดเนี่ยคือ ไม่มีอะไรเลยนะครับประมาณแบบว่า ก็โจมตีแรงเฉยๆแต่แบบไม่ได้แบบว่าเก่งอะไรนะครับผม อุ้ยแล้วก็ ไอตัวที่เรา spawn ออกมา มันไม่ยิงตัวลอยด้วยนะ เห็นไหมทุกคน งั้นเดี๋ยวพี่ต้องเดินตรงนี้ละพี่ต้องขอเป็นตัวยากสุดเลยได้ไหมครับ ตัวยากสุดวางเลย เพราะว่ารู้สึกจะไม่ไหวแล้ว ปึ๊บ ตัวนี้เริ่มต้น damage อยู่ที่ 6,000 6,000 นะครับ แล้วก็การ stun อยู่ที่ 10มัน เดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆโอเคเดินได้ละ โอเค เจ้าแบ็กแมนนะครับแบ็กแมนแบ็กที่แบบว่า ไม่ใช่ว่าสีดำนะ โอเคก็มันไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเนาะดูดิเห็นไหม ระวังแบ็กแมนไป แบ็กแมนมาแบกหน่อยนะ ก็ยังเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราต้องอัปเกรดมา เดี๋ยวพี่ขออัพฟาร์มตัวนี้ก่อนนะอัพฟาร์มไปยัง โอเค ปะ แบ็กแมน ก็เป็นตัวละครที่ 0.1 เหรอวะ แล้วก็อ๋อมัน spawn ด้วย spawn พวกเดียวกันปะใช่ไหมเนี่ย อ๋อ spawn เหมือนกันคือแบบโห spawn ได้ทุกตัวเลยปะเนี่ย มีตัวฟาร์ม spawn ได้แล้วก็ตัวนี้ spawn ได้นะครับ ออกมาแบบรัวๆรัวๆนะ เดี๋ยวรอดูว่าอัพตันจะเป็นยังไง skip ไป auto ไปเลยตัวนี้น่าจะไหวป่ะแบ็กแมน เป็นตัว 0.1 นะเว้ยถ้าแบกไม่ไหวนี่ก็ไม่รู้จะว่าไงนะนั้น 0.1 ในกล่องเลยนะ โอเคพี่ต้องระแวงอ่ะเพราะว่าพี่ขยับอ๋อพี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว พี่วางตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งก่อนถ้าพี่ขยับมันจะลบไอ้ตัวนี้พี่แน่เลย หรือว่ามันจะลบตัวที่เลือดเยอะสุดเนี่ยลองดูดิ อ๋อมันสุ่มนี่ใช่ไหมมันสุ่มลบด้วยมันไม่ลบตัวล่าสุด อ๋อพี่คิดว่ามันลบตัวล่าสุดมันไปลบตัวหลังสุดเห็นปะที่พี่วางเมื่อกี้ อ๋อมันลบมันสุ่มลบ โหแบบนี้ก็ยากอยู่นะพี่กะจะวางแบบเอาตัวกากๆมาวางล่อไง แล้วแบบให้มันลบตัวนั้น เวลาเดิน แล้วแบ็กแมนนี่คือแบบว่า ไม่เก่งเลยอะ ไม่เก่งเลยแบ็กแมนเขายืนเต้นไม่นี่ด้วยยืนเต้นได้เหรอ ยืนเต้นไม่ถือว่าเป็นไอ้นี่เหรอเนี่ยดูดิไม่ถือว่าขยับเหรอ แล้วดูน้องเขา โอเค น้องโกโกวา ปื๊บปังไป อัพไปโหอัพแพงจังเลยอ่ะต่อไปน่าจะตันแล้วมั้ง damage เท่าไหร่อ่ะ damage คือปืนอย่างเดียวเหรอ คือแบบมันง่อยจังวะ คือแบบง่อยมากอ่ะพี่ว่า อันนี้พี่ไปซื้อมานะ คือแบบว่า100,000เพชรที่รู้สึกว่า มันแพงมากเลย มันไม่เก่งแบบไม่เก่งอ่ะ เฮ้ยลืมจะเดินไปลืมดูเลย โอเค มาอุ้ยไฟแดงมาไฟแดงมา โอเครอตังค์นะ26,000พี่อัพตัวนี้ดีกว่าอัพฟาร์มดีกว่าเนาะดูซิว่าอัพฟาร์มมันแพงไหม ก็ไม่เท่าไหร่นะครับอัพฟาร์มน้องๆว่าไงพี่ว่าอัพฟาร์มเนี่ย ไม่แพงเลย ไม่แพงเป็นตัวอัพฟาร์มไม่แพง ถ้าซานต้าถ้าจำไม่ผิดซานต้าไม่ได้เล่นนานแล้ว เวลสุดท้าย 6,000 ป่ะ ใช่ไหม เนาะ วันนี้ไม่แพงนะเนี่ยเวลสุดท้ายก็พอกันซานต้าเลย ใครที่แบบว่าผมตามหา shiny ซานต้าตัวละ M 2M ไม่ต้องอะพี่ว่าหาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้อาจจะไม่ถึงด้วยไม่ถึงราคาถึง1 ล้าน gem ด้วยนะ แบบ shiny นะครับพี่เจอในตลาดประมาณ 4-5 แสนเอง และอนาคตน่าจะถูกด้วย เพราะตอนนี้เป็นเกม Pay to Win นะใครมีแบบว่าเงินก็เติมซื้อตัวดีได้เลยตัวดีๆเก่าๆคนที่เก็บไว้ก็แย่เลยนะครับเกมมันเป็นแบบนี้ไปแล้วเนาะ หลายๆคนเขาถึงเลิกหลายๆคนเขาถึงปนกันเนาะครับ แต่เราก็มาเล่นเพื่อความสนุกนะ เราไม่ได้แบบว่าเล่นแบบ จะเอาแบบเอาไปขายเอาไปรวยอะไรอย่างนั้น ถ้าเกมยังเปิดเราก็เล่นไปชิวๆไป มันมีอะไรมาเราก็เล่นมันไป ตลอดนะครับ มาตันแล้ว โอเค ทีนี้เดี๋ยวพี่จะมาอัพเจ้าแบ็กแมนของพี่ให้มันแบบว่าเวลตัน แล้วดูดิ spawn แบบยัวเยี้ยแหละถ้าไอตัว spawn นี่เลือดเยอะกว่านี้หน่อยนะ จะโหดมากนะและไอ้แบ็กแมนนี่มันโจมตีอยู่ที่65ใช่ไหม ระยะ ก็กลางๆ เอาแบบ ตรงนี้เลยเอาแบบตรงนี้ให้พี่พูดเลยนะเจ้าแบ็กแมนใช่ไหม ไม่เก่งพี่ว่าไม่เก่ง อ่ะเดี๋ยวลองดูโจมตีตันดิว่ามันจะมีปืนพิเศษออกมาไหมพี่รู้สึกว่าแค่ปืน2อันอ่ะ มันดูแบบ โอ้โหมันดูแบบว่าอ่อนไปนะ มันจะมีอะไรพิเศษกว่านี้ไหมขอแบบอัปเกรดตันแล้วต้องว้าวได้ไหมถ้ายังแค่เป็นปืนธรรมดาแล้ว แรงขึ้น 30,000 damage เนี่ย เอาไปเก็บเลยตัวนี้ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับพี่ว่ามันก็ไม่ได้สนุกด้วยมันก็แบบ เฉยๆคือมันเป็นเหมือนตัว spawn อะเน้น spawn กึ่ง damage อย่างเงี้ย พี่ยังรู้สึกว่าแล้วเหมือนยิงโจมตี ตัวเดียวด้วยใช่ไหม เนี่ยมัน เหมือนกับทำไม่ดีตัวนี้ทำไม่ดีทำไม่ดีนะครับผมทำไม่ดีนะ โอเคเรามาลองตัวอื่นกัน เฮ้ยแต่มัน spawn เป็นไอตัวนี้ใช่ไหมเป็นตัว snipe อะ snipe ในภาคในหนัง ด่านเนี้ยโซกิเกียวไหนที่มันจะคอยยิงไอคนที่ขยับใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นเจ้าตัวนี้กว่า Snipe ของจริง Octopus TV มาวางตรงไหนดี ตรงนี้เลยกลางๆ จะได้ไม่รู้เอ้ยไม่งงกับตัวอื่น มันก็เป็น Snipe ใช่ไหมครับ ตัวที่ spawn ออกมา Snipe แล้วก็เริ่มต้น damage 5,000 อัปเกรด damage เพิ่ม 30,000 บ้า โอเคก็คือแบบสาย snipe อ่ะ โอ้โหวงอยู่ไหนวะ วงมันคือเฮ้ยวงอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ วงอยู่ไหนอะครับไม่มีวงเหรออย่าบอกว่ายิงได้ทุกที่เหรอพี่ขอวางแบบไกลๆได้ไหม ตรงเนี้ยมันยิงถึงไหนอยากเห็นอะ อัปเกรด 3,000 อัปเกรด 8,000 โอ้อัปเกรด2ทีตันครับเดี๋ยวดูดิมันยิงถึงไหนทำไมไม่เห็นวงอะ ทำไมไม่เห็นวงโจมตีวะเนี่ยเห็นไหมอันนี้มีวงเห็นไหม อันนี้ไม่มีวงโจมตีนะ bug อีกแล้ว bug อีกแล้วครับ ผู้พัฒนา รีบทำไงแต่มันก็ยิงไม่ไกลนะน้องดูดิ โมเดลเป็นอย่างนี้นะครับ อุ้ย โอ้ขอโทษครับน้องยงอีพี่เผลอเดินครับขอโทษนะ โอเคถ้าเราตายไปแล้วหนึ่งทีเราเดินได้เลยนะไม่ต้องรอน้องเขาจะทำเราแค่รอบเดียวนะ โอเคโมเดลประมาณนี้เนาะเห็นไหม Octopus แล้วก็ นะแบ็กแมน โมเดลประมาณนี้นะ เหลือตัวไหนไม่เล่น เหลือตัวไหน เหลือตัวแคปปะ แคปใช่ไหมปูใช่ไหม ปูทำไรอ่ะขอลองดูดิปูทำไร คือตอนนี้คือพี่รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่านะ เจ้า snipe อ่ะ มันเก่งกว่า แบ็กแมน พี่ว่า เพราะว่าวางเยอะด้วยหรือเปล่าไม่ชัวร์ snipe 70,000 damage cooldown 1วิ แบ็กแมน cooldown 0.5 damage 7ก็ damage ต่างกันครึ่งๆแต่พี่รู้สึกว่า มัน snipe มันน่าจะอัปเกรดถูกกว่าปะก็ดูดิอ่ะเนี่ย snipe เราวางเนี่ยปุ๊บ 3,000 8,000 ตัน วางถูกมากตัวเนี้ยถูกมาก แล้วก็ถ้าใช้นี่เนี่ย damage เป็นแสนเลยนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สำหรับคนงบน้อยพี่ว่าในตลาดตอนนี้ถูกๆเลยครับไม่กี่พัน gem เอง ไปซื้อมาเล่นนี่ไอตัวเนี้ย snipe นะ โอเคไหม แล้วก็แคปของพี่มาขอลองแคปดิ แคปเป็นอะไร แคปเป็นปืนกลปะใช่ไหมอ๋อปืนกลเนาะ ใช่ไหมเนี่ยปืนกล โอเคก็อัปเกรด 3,000 แล้วก็ 7,000 ไหม 7,000 อัปเกรดถูกคือกล่องเนี้ยอัปเกรดถูก มีเจ้า เนี่ยอัปเกรดแพง Blackman นะครับผมส่วนตัวฟาร์ม เต็มสิบไป8เลย แบล็กแมนเอาไป6ไอ้ยิงนี่เอาไป 7อ่ะ7 2ตัวใช้ได้นะครับใช้ได้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วก็ตัวฟาร์มพี่โดนลบไปอีกแล้ว <laughs> คือแบบว่า ตัวฟาร์มดีตัวฟาร์มดีเลยดีแบบดีเลยอ่ะดีแบบดีจริงๆตัวฟาร์มอ่ะใช้ได้ครับผม แต่ไม่ได้บอกว่าน้องๆสมควรเติมนะพี่แนะนำว่าไปหาใช้ gem หาซื้อในตลาดเอา ตัวเนี้ยสมควรเลยได้ใช้แน่ <laughs> แล้ว ก็ไม่ต้องไปแต่งตัวตามน้องยองอีก็นะคือแบบโคตรดูเล่เลยกูพูดหน้าดูดิเอาหน้าไอ้ตัวดินี่มันไหลก็ขยับกันโอเค ดูดิ ดูน้องดิโอเคถ้าเราไปแอบอยู่หลังน้องเขาอะไปแอบไม่ได้ด้วย อุ้ยน้องครับขอโทษนะพี่ไม่ได้จะซูมดูกางเกงในน้องนะครับ โอเค รอเขาหันดิเราหันแล้วเราขยับตรงนี้ได้ไหมอ๋อไม่น่าเป็นไรปะตรงเนี้ย คือแบบเราอยู่นอกเส้นปะ นอกเส้นอ้าวโดน <laughs> โอเคน้องบอกโดนไปค่ะพี่หนูจัดให้ โอเคประมาณนี้คร่าวๆ Squid Game โอ้โหเป็นกล่องที่แบบว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับผมน่าสนใจก็คือเจ้าตัวฟาร์มนะน่าสนใจจริงๆตัวนี้ ได้ตังค์เยอะกว่าซานต้าแถม spawn ตัวได้เหมือน Engineer นะครับผมสนุกสนุกแบบไกลไปกันนะครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ